สวัสดีตอนเช้า วันอาทิตย์ที่ 13 สิงหา ปี 2565 นะ เป็นเช้าที่หมอกตกลงหนักมากเลยครับวันนี้ หมอกตกมอง เห็นเป็นละอองเลยครับนึกว่าฝน ปลิวลงมาแล้ว ดูบรรยากาศครับตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้าครับตอนนี้ อยู่บ้านนอกเรานะครับเสียงนกเสียง กา ตอนเช้า อันนี้ถนนหน้าบ้านที่เขากำลังจะขยาย พิธีกรเรา ยกมือบ๊ายบายนะครับ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ของคน ต่างจังหวัด บรรยากาศตอนเช้าก็จะเงียบ สงบดีฮะ ไม่ว่าแต่ตอนเช้าหรือตอน กลางคืนแหละเงียบดี